อะไรอะ โอเคครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง Chicken Evo ครับ วันนี้เราจะมาเล่นแบบ Fish นะครับ หรือเรียกง่ายว่าแบบตกปลาแหละ ก็ ช่วงนี้วาเลนไทน์เนาะก็จัดกิจกรรมเนาะ สีชมพู มันออกแดงๆเนี่ย มันไม่สีชมพูละ มันออกแดงๆเลยอะ โอเคให้ quest มาเราต้องเข้าบ้านนี้บ้านลอตนี่ เข้ามาแล้วเราก็ เก็บตังค์ แล้วเราก็คุย ซึ่งเขาจะให้ quest เรามานะ ก็แบบ ให้ไปแบบไปตกปลาสัก3ตัวเนี่ย แล้วก็คุยไปถึงกูจะอ่านไม่ออกก็ตาม <coughs> จับ3 fish โอเค หมดยังวะ ไปแล้วไอ้เหี้ย เราก็ต้องเดินมาตกปลาที่ท่าเรือนะ ก็แล้วแต่ อยากตกตรงไหนก็แล้วแต่เลย วันนี้เรามากับชุดน้องเบคอนนะพอดีสร้างรหัสใหม่พอดีเลย ก็ถึง อะไรอ่ะ <coughs> ทูน่านะ โอ้ยเรือคุณพี่ใหญ่นะพี่พี่ถอยไปอย่างนี้เลยพี่ เราก็ตกปลาไปเรื่อยๆนะ ตกไปเรื่อยๆ ถึงมันจะครบแล้วแต่กูยังไม่ไปหรอก คือคุณมึงมีปัญหาอะไรกูบ้าง ฮะ ตัวนี้จะดีกว่าฮวงจุ้ยนะ เราต้องหาฮวงจุ้ย ไปก็ถือว่าได้ มาเต็มเลย ไปดีกว่า โอ้โหคุณพี่มึงจะสูงขนาดไหนคุณพี่ แล้วก็เข้าไปหาไอ้แก่เลยกันนะ โอเคกูรู้แล้ว <coughs> กูต้องยืนรอไปอีกแล้วเนี่ย โอ้ย แม่งเสียเวลาชิบหาย ครับคุณพี่ว่าไงว่ามาเลย มีปัญหาอะไรว่ามา เออเนี่ยกูรู้อยู่แล้วไม่ต้องบอกก็ได้ เดี๋ยวเราจะไปเอาเงินตรงในถ้ำก่อนนะ ซึ่งก็จะเป็นตรงนี้ แล้วเราก็จะไปเอาในร้านค้าอีก บอกตรงนะเสียงเพลงมึงนี่ ไม่เข้ากับแมปเลย เอาเงินให้กูกูจะจ่ายตังค์ เท่าไหร่500โอ้ยบาทมาก เดี๋ยวเราจะมาขายปลากันนะ โอเคแล้วก็ไปตกปลาต่อเลย หาหอยก่อนดีกว่า กูต้องเดินกลับเข้าไปอีกเลยเนี่ยโอ้ย คือคุณเนี่ยต้องการอะไรจากกูเนี่ยเรียกแม่งทุก quest เลย คุณพี่มีอะไร กูกระโดดก็ไม่ได้เรื่องมาก เมื่อกี้มันจะเข้าอยู่แล้ว เรื่องของมึงเหอะไม่สนไม่แคร์ ไปเรา ขออนุญาตนะขออนุญาตไปเลยนะ นี่ร้านค้าเลยด่วน เราต้องการแบบกระเป๋าเป้นะตกปลาเยอะ หลายๆรอบหน่อย ผมขอกระเป๋าที่ดีที่สุดในร้านนะตอนนี้กำลังผมมีแค่ 3,000 นะ โอเค คุณมึงเนี่ยจะพูดอีกนานครับ คุณมึงนี่ไม่ขายสักทีอะคุณมึง คือกูมาเนี่ยกูต้องการซื้ออยู่แล้วคือมึงจะถาม เพื่อ เราไม่ใช้เราจะเอากระเป๋า 500,000 เอาเลย 2,500 ใช้ยาวๆ แค่นี้พอก่อนนะ โอเคไปดีกว่า คือเข้าไปกูจะมีตังค์ซื้อไหม อ่ะเรือเนี่ย แม่งไม่สำคัญเลยตอนเนี้ย คุยไป ไปออกดีกว่า เราจะตกปลาแล้วไปทีเดียว เหาะกูมาไงเนี่ย ฮวงจุ้ยดีๆนี่ตรงนี้เลย เดี๋ยวพาไป อึ๊บอึ๊บ นี่เลย ริมหาดทราย มันก็จะตกไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเราจะเร่งความเร็ว บางทีเราอาจจะได้ของที่ดี จากท้องทะเล ก็ได้ เราก็ต้องสุ่มกันไป อุ้ยตัวนี้ดึงนะ ถือว่าดึงแรงอยู่นะ เฮ้ย ปลาอะไรอะ ปลาอะไรวะน่ะ เอา เฮ้ยตัวนี้ก็ดึงแรงเนี่ยตัวเนี้ยดึงแรงมาก สรุปกูได้สีเขียวมันก็ตัวกระจอกกระจอกอะ <sighs> เป็นไปตามคาด ตกรัวๆให้เงี้ยตกรัวๆเลย มันก็แรงนะแรงอยู่ โอ้ไม่นะน้องเทนนี่กูได้3ตัว4ตัวแล้วมั้งเนี่ย น้องเทนนี่เนี่ย เทนนี่กี่ตัวเนี่ยโอ้โห3ตัว โอเค เราจำไว้ว่า ทูน่าคลิปน้ำเงินนะ โทนี่เฮ้ยเทนนี่ อะไรวะ ได้แต่ปลากาก ย้ายที่ดีกว่าปะ เรามาตก นี่ตกตรงนี้เลย ตกอยู่เงี้ยไม่ได้ไปไหนหรอกเชื่อเด็ก ถ้าตรงนี้ตัวดีนะ จะขึ้นไปข้างบนเลย <coughs> กูได้ทูน่าเนี่ย ทูน่าคีบน้ำเงินอ่ะ เอ้า มันต้องมีตัวดีมั่งแหละโผล่ติดมาเงี้ย เปลี่ยนที่ดีกว่าวะเนี่ยตรงเนี้ย ไหนเนี่ยตรงนี้เลย เออเนี่ยแหละตรงนี้เลย โอ้โหทูน่าอีกแก ถ้าไม่ถึง30แล้วกูยังไม่ได้นะ ทำไมดูสั่นๆวะ อ้าวไอ้เหี้ย เอา น้ำขึ้นเอาน้ำขึ้นเอา โอ้โห <coughs> กูเอาแน่เอานอนกับเกมนี้ได้ป่าวะ เดินขึ้นมาเดินขึ้นมาเอา ไปแล้วไปแล้วกูพอเลยกูพอแล้วไม่ไหวแล้วไปกูวิ่งด้วยเนี่ย กูเข้าของใครวะน่ะ <coughs> ของใครไม่รู้แต่ไม่ใช่ของกูแน่นอน โอเค นี่ก็ปลาแล้วนะเนี่ย มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ นี่คืออควาเรียมเรานะ โอเคเดี๋ยวจะมาตกปลากันต่อนะ ไม่เสียจะไปขายเลย เดี๋ยว quest เริ่มต้นของเราเนี่ยก็เสร็จไปสมบูรณ์อย่างยิ่งเลยนะ ขายดีกว่า เรามาตกกันต่ออีกสักหน่อยดีกว่า ทูน่าหายไปกับตา โอ้ยนั่นตัวอะไรวะน่ะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับช่อง Chicken Evo ไว้พบกันใหม่กับช่อง Chicken Evo แต่คลิปดีๆ และคลิปใหม่ๆ จะไม่จบแต่เพียงเท่านี้ ในช่อง Chicken Evo ยังมีอีกหลายเกมที่เราจะเข้าเอานำเข้ามาเล่นในช่องนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยก็ดีครับ กดไลค์ก็ดี กดติดตามก็ดี กดทุกอย่างก็ดี และกดแชร์ให้กับช่อง Chicken Evo ด้วยครับ